เตือนกันทุกปี
ไม่ไหว
กลับก็กลับ
เจอกันพี่ เจอกันครับลูกพี่มาครับ
ย้ำกันทุกเทศกาล
แต่ถ้ายังไม่ฟัง ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม
และคนที่รับกรรมอาจไม่ใช่คุณเพียงคนเดียว
ถ้าไม่อยากโดนระบบเวรกรรมเล่นงานต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้
เตือนแล้วนะครับ อย่าเล่นกับระบบ